อ่านพร้อมกันเลย นะคะ อ้าวนะคะเปิดมาปุ๊บเราก็เรียนเรื่องอะไรเอ่ย นะคะก่อนที่เราจะเรียนนั้นนะคะให้เด็กๆนั้นเขียนนะเราจะมาทดสอบด้วยกันทั้งหมดสิบข้อนะคะเขียนชื่อก่อนนะคะลูกว่าอาหารหลักห้าหมู่นะคะ เขียนตรงกลางไว้เลยอาหารหลักห้าหมู่ แล้วก็แจ้งให้ทราบนิดนึงนะคะภาคเรียนที่สอง เด็กๆเปลี่ยนสมุดด้วยนะคะเทอมเติมภาคเรียนที่สองนะคะเปลี่ยนสมุดด้วย นะคะเป็นสมุดเล่มเล็กเหมือนเดิมนะคะสมุดปกอ่อนเล่มเล็กเหมือนเดิมนะคะแต่ที่นี้ยังอนุญาตให้ใช้เล่มเดิมแล้วก็ค่อย นำไป จดในสมุดเล่มใหม่ด้วยนะคะแต่ถ้าใครมีสมุดเล่มใหม่แล้วก็ใช้สมุดเล่มใหม่ได้เลยนะคะ นะเราจะทดสอบก่อนเรียนด้วยกันทั้งหมด สิบข้อนะคะเขียนไว้นะคะเขียนไว้เลยค่ะสิบข้อ ทดสอบก่อนเรียนนะคะเขียนอีกหนึ่งบรรทัดสิคะลูกเขียนอาหารหลักห้าหมู่ไว้อีกหนึ่งบรรทัดแล้วก็เขียนอีกบรรทัดต่อมาก็คือทดสอบก่อนเรียนนะคะเขียนคนละบรรทัดกันนะคะอย่าเขียนเรียง อย่าเขียนรวมกัน นะคะลูก เราจะได้ทดสอบเอ่อแล้วเราจะได้รู้สักนิดนึงนะคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรนะคะและจะทดสอบในเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ เอาอ่านคำชี้แจงสักนิดนึงนะคะอ่ะเด็กๆอ่านพร้อมกันเลยหยุดมาตั้งหลายวันอยากได้ยินเสียงเด็กๆอ่ะ อ่ะนะคะเขียนไว้เลยนะคะสิบข้อข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบนะคะในหนึ่งหน้ากระดาษ นะไม่ต้องนะคะนักเรียนหนึ่งหน้ากระดาษก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะถ้าไม่พอนะคะไม่ต้องไปขึ้นหน้าใหม่นะคะมันเปลืองกระดาษเปล่าๆนะคะในหนึ่งหน้ากระดาษถ้ามันไม่พอ แบ่งเป็นสองฝั่งก็ได้นะคะจะได้ไม่เปลืองกระดาษนะคะลูก เอาให้เวลาปลายทางสักนิดหนึ่งนะคะให้เด็กๆนั้นได้เขียนนะคะทดสอบก่อนเรียนนะคะในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่ด้วยกันนะคะ อ้าวข้อที่หนึ่งมาแล้วนะคะ อ้าวแก้ไขสไลด์นิดนึงนะคะ โอ้ก็อยากกินนะนี่ไข่เจียวไง อะไรนะคะ
ขนมจีนน้ำยาผัก
อ้าวอ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก
ข้อใดมีอาหารครบทั้งห้าหมู่ ก ข้าวเหลาลูกชิ้น
จม
น้ำยาผักสด
เอา
ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่ ข้าวไข่ต้ม
เอานะคะข้อไหนเอ่ยที่มีอาหารครบทั้งห้าหมู่เลยนะคะ เอาเลือกเลยนะคะหนึ่งข้อเลือกมาเลยค่ะข้อไหนเอ่ยนะคะทดสอบก่อนเรียน ข้อไหนเอ่ย มีอาหารนะคะลองลอง นะคะจากที่เรานั้นเรียนมาตั้งหลายปอแล้วสองปอผ่านไป เอข้อไหนข้าวเปล่านะคะข้าวเปล่าเปล่านั่นเอง เอาคิดสักนิดนึงนะคะคิดสักนิดหนึ่งนะคะ ไอ้ครบทั้งห้าหมู่นะอาหารข้อไหนเอ่ยครบทั้งห้าหมู่เอ เอาไปข้อสองได้หรือยัง เอาไปข้อสองได้หรือยังคะ เอายังคิดกันอยู่ยังคิดกันอยู่เจอข้อที่หนึ่งก็เป็นไงเอ่ยรู้สึกว่า เอ
ไปเลยครับ
อ่าไปข้อที่สอง
ถ้านักเรียนเป็นโรคท้องผูกควรรับประทานอาหารในข้อใด ก ต้มยำกุ้งข ถั่วลิสงต้มค ผักและผลไม้ ง สลัดผักและผลไม้รวม
เอาข้อนี้รู้สึกว่าง่ายมากเลยใช่ไหม เอาเดี๋ยวรอเพื่อนปลายทางนิดนึงค่ะรู้ไว้เพื่อนปลายทางคิดนิดนึงนะคะแล้วก็รวมถึงห้องเราด้วยหลายคนยังทำหน้ามึนๆงงๆอยู่เลยนะคะ อ้าวข้อที่สามค่ะข้อที่สามมาแล้ว
อาหารชนิดใดที่ใช้พลังงานมากที่สุดถ้ามีปริมาณเท่า กัน แตงโม ขอไก่ปลา คอ เผือกงองูคะน้า
นะอาหารชนิดใดให้พลังงานมากที่สุดนะ ถ้ามีปริมาณเท่ากันนะคะในทั้งหมดสี่ชนิดนี้นะคะแตงโมปลาเผือกแล้วก็คะน้านะคะมีปริมาณเท่ากัน แต่จะมีอยู่หนึ่งชนิดที่ให้เขาเรียกว่า พลังงานมากที่สุดนะคะ เอจะเป็นแตงโมจะเป็นปลาหรือจะเป็นเผือกหรือว่าจะเป็นคะน้าดี คิดนิดนึงนะคะคิดนิดนึงเราจะได้รู้นะคะ เอว่าที่เราคิดไปถูกหรือเปล่าเดี๋ยวพอจะเฉลยก็จะได้รู้กันว่าที่เด็กๆนั้นคิดแล้วเป็นยังไงเอ่ย อะไรนะครับ ข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่มาแล้ว อ่ะ
อาหารหมู่ใดเราควรกินในปริมาณที่มากที่สุดในแต่ละวันก หมู่ที่หนึ่งข หมู่ที่สองค หมู่ที่สามง หมู่ที่สี่
หมู่อะไรเอ่ยที่ควรจะรับประทานมากที่สุดในหนึ่งวันนะคะในหนึ่งวันนะคะ หนึ่งสองสามสี่ เลือกมาหนึ่งหมู่ด้วยกันนะคะ เอามาสี่หมู่พอ อาหารมีกี่หมู่คะรวมแล้ว ห้าหมู่นะไม่ใช่สี่หมู่นะลูก อาหารหลักห้าหมู่ไงไม่ใช่สี่หมู่ด้วยกัน อ้าวข้อที่ห้ามาแล้วค่ะ
วิตามินและเกลือแร่ พบในอาหารชนิดใด ข้าวแป้ง เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ ไขมันจากสัตว์
นะวิตามินนะคะแล้วก็เกลือแร่พบ ในอาหารชนิดใดก ข้าวแป้งขอ เนื้อสัตว์ต่างๆนั่นเองกอควายผักและผลไม้งอไขมันจากสัตว์ วิตามินจะอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ในไหนคะ
นี่วิตามินเหรอครับ
อืมวิตามินและเกลือแร่นะ อ่าจะดูนะว่าพี่อ้วนถูกหรือเปล่าข้อนี้
อุ้ยเก่งนะ ถูกแน่อ้วนไข่
อ้าวข้อที่หกมาแล้วค่ะ
ในฤดูหนาวเราควรกินอาหารชนิดในปริมาณมากเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นหนึ่งฟักทองสองเนื้อปลา เนื้อ ผลไม้
นะคะในฤดูหนาวนะคะซึ่งใกล้มาถึงแล้วนะคะซึ่งภาคเหนือนะคะภาคอีสานเริ่มหนาวแล้วบ้านเราตอนเช้าเช้าหนาวยังลูก เริ่มหนาวหรือยังคะ อ้าวเริ่มหนาวแล้วนะคะอากาศหนาวหนาวแบบนี้ นะเราควรจะกินอาหารยังไงเอ่ยนะคะเพื่อให้ร่างกายของเรานั้นอบอุ่นนะคะ กอฟักทองขอเนื้อปลาคอเนยงอผลไม้ อ้าวข้อที่เจ็ดค่ะข้อที่เจ็ด
ข้อใดไม่ได้อยู่ใน
โภชนะบัญญัติ
ชนะบัญญัติ เก้าประการ
เอ่อข้อไหนเอ่ยไม่ได้อยู่ในโภชนะกาเอ่อโภชนาบัญญัติเก้าประการนั่นเองนะคะลูกข้อไหนเอ่ย นะคะหนึ่งข้อนะคะหนึ่งข้อนะคะข้อไหนที่ไม่ได้อยู่ในโภชนาบัญญัติเก้าประการนะคะมีด้วยกันหนึ่งข้อที่ไม่ได้อยู่ในเรื่องของ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าธงโภชนาการนั่นเองนะคะธงโภชนาการซึ่งเราจะเรียนกันในภาคเรียนนี้ ไม่เป็นนะคะไม่เป็นหรือว่าไม่อยู่นั่นเอง เอาเลือกมาหนึ่งข้อเลยค่ะ ข้อที่แปดมาแล้วค่ะข้อที่แปด การรับประทานอาหารในสัดส่วนที่ไม่เหมาะสมนะคะจะทำให้ร่างกายเป็นอย่างไรก่อรูปร่างสมส่วนขอหน้าตาสวยงามคอน้ำหนักตัวมากกว่าปกติงอ ระบบต่างๆในร่างกายทำงานดีนะคะ อ้าวข้อที่เก้าค่ะข้อที่เก้า
ในวันของนักเรียนต้องการพลังงานในปริมาณเท่าไหร่ ก หนึ่งพันสองร้อยกิโล
กิโลแคลอรี่ลูก
แคลอรี่ ข หนึ่งพันสี่ร้อยกิโลแคลอรี่ ข หนึ่งพันหกร้อยกิโลแคลอรี่ ง สองพันกิโลแคลอรี่
อ้าวข้อสุดท้ายข้อที่สิบ แคระแกรนค่ะอ่านว่าแคระแกรน ถ้าเสร็จแล้วเปลี่ยนกันตรวจกับเพื่อนด้วยเขียนชื่อคนตรวจให้ครูด้วยนะ เอาเปลี่ยนกันตรวจด้วยนะคะแล้วก็เขียนชื่อคนตรวจให้ครูด้วย อ่าไปข้อที่หนึ่งเลยนะคะ อ่าเปลี่ยนกันสวดเสร็จหรือยังเอ่ย อ้าวข้อที่หนึ่งตอบข้อไหนเอ่ย อ้าวข้อที่หนึ่งตอบกอไก่นั่นเองนะคะกอไก่นั่นเอง อ้าวข้อที่สองตอบข้อไหนกัน อ้าวข้อนี้ตอบข้อไหนคะลูก อ้าวเอตอบข้อไหนเอ่ย ทำไมตอบข้อนี้วะ อ้าวใครว่ากอไก่ ใครว่ากอไก่มีไหมขอไข่ ใครว่าคอควาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอข้อไหนเอ่ย อ้าวเฉลยเมื่อกี้ครูเฉลยผิดต้องตอบกออะไรเอ่ย อ้าวคอควายนั่นเอง อ้าวคอควายนะคะคอควาย อ้าวข้อที่สามข้อที่สาม ข้อที่สาม อ้าวใครว่ากอไก่กอไก่ใครว่าขอไข่ ใครว่าคอควาย ใครว่า งองู ตอบคอควายนั่นเอง โอ้ยพี่อ้วนตอบถูกด้วยข้อนี้ รู้สึกข้อนี้จะเงียบเสียงจังเลยนะแสดงว่าตอบผิดนะส่วนใหญ่ ข้อที่สี่ค่ะข้อที่สี่ เอาอาหารหมู่ใดเอ่ยที่เราต้อง รับประทานมากในแต่ละวันหมู่ที่ใครว่าหมู่ที่หนึ่งใครว่าหมู่ที่หนึ่ง ใครว่าหมู่ที่สอง ใครว่าหมู่ที่สาม ใครว่าหมู่ที่ สี่เอาเฉลยค่ะเฉลยเฉลยข้อขอ อ่านะคะหมู่ที่สองนั่นเองหมู่ที่สอง ข้อที่ห้าค่ะข้อที่ห้า อ้าวข้อที่ห้า วิตามินและเกลือแร่พบมากที่สุดในไหนเอ่ย ผักและผลไม้นั่นเองเก่งมากเลย อ่าก็คือเนยนั่นเองนะคะก็คือ หมู่ที่ห้านั่นเองนะคะหมู่ที่ห้าในเรื่องของไขมันจากพืชและสัตว์นั่นเองก็คือเนย หมู่ที่ห้าก็คือเนยนั่นเองนะคะลูก ไปข้อที่เจ็ดข้อที่เจ็ด อ่าอยากรู้ว่าข้อนี้ใครถูกบ้างเอ่ยข้อนี้ อ้าวเฉลยนะถ้าไม่เงียบเสียงก็จะไม่เฉลย ข้อนี้นั่นเองก็คือขอไข่นั่นเองออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ ไม่ได้อยู่ในโภชนบัญญัติเก้าประการนะคะลูก ข้อที่แปด อ้าวข้อที่แปดข้อไหนเอ่ย ข้อนี้ง่ายมากเลยก็คือคอควายนั่นเองนะคะลูก กินมากก็เป็นไงเอ่ยอ้วนนั่นเองนะคะน้ำหนักตัวมากกว่าปกตินั่นเอง ข้อที่ เก้าเก้าเก้า อ้าวไหนลองดูสิ เออทำไมเดาเก่งจังเลยเดาเก่งจังเลย ก็สุดท้ายข้อที่สิบ หมู่ที่หนึ่งก็จะทำให้ร่างกายเป็นไงเอ่ย แคละแกลนนั่นเองตัวเล็กนั่นเองนะคะถ้าเราไม่กินอาหารหมู่ที่หนึ่ง ร่างกายก็จะแคละแกลน อ้าวสรุปคะแนนให้เพื่อนและคืนสมุดเพื่อนเลยค่ะ อ้าวไหนมาสรุปคะแนนกันสักนิดหนึ่งสิ อ้าวใครได้สิบข้อเต็มบ้างสิบข้อเต็มมีไหม อ้าวสิบข้อมีไหมเก้าเก้าเก้า ไม่มีอีกแปดข้อแปดข้อ
ไม่มีเลยครับไม่มีเก้าหกเจ็ดแปดห้า
เจ็ดเจ็ดข้อ
มีแต่ห้าสี่สาม
โอ้โหรู้สึกว่า
ห้า
ห้าห้าห้า
หกครับ
เอาเมื่อกี้หกข้อบอกไปยัง ใครได้หกข้อ ไม่มีเอาห้าเอาใหม่ห้า หนึ่งสองสามสามคน สี่ข้อ โอ้โหหนึ่งสองเอาได้มานิดนึง สามข้อ โอ้โห สองข้อ หนึ่งข้อ ยังมีใครผิดหมดเลยไม่ถูกเลยสักข้อเดียว มี สองคนด้วยกันโหแสดงว่าเอาไม่เป็นไรค่ะก็เรียกว่าทดสอบก่อนเรียนนี่แสดงว่าเรารู้หรือไม่รู้คะเด็กๆไม่รู้นั่นเองนะคะฉะนั้น ตอนนี้ถึงเวลาเรียนรู้ในเรื่องของอาหารหลักห้าหมู่แล้วค่ะ อ่า อ่านพร้อมกันเลยค่ะลูก อ้าวอาหารหลักห้าหมู่อ่ะมีหมู่ที่หนึ่งอ่ะทบทวนหน่อยหนึ่งมีอะไรคะลูกหมู่ที่หนึ่ง อ้าวใครตอบกูได้บ้างหมู่ที่หนึ่ง
ผลไม้
เอหมู่ที่หนึ่งรออะไรเอ่ย ฝั่งนี้เลยค่ะลูกหมู่นี้หมู่ที่หนึ่งก็คืออะไรเอ่ย ในเรื่องของเนื้อสัตว์ต่างๆหมู่ที่สอง หมู่ที่สองหมู่ที่สอง หมู่ที่สองอยู่ฝั่งนี้ เยอะหน่อย อ้าวมีข้าวมีแป้งมีน้ำตาลนะคะลูกมีอะไรอีก มีถั่วเมล็ดแห้งต่างๆอ้าวหมู่ที่สามหมู่ที่สาม